สำนักงานตำรวจแห่งชาติพัฒนาระบบรับแจ้งเหตุค่ะเพื่อแก้ปัญหาการแจ้งเหตุลำบากด้วยการเปิดช่องทางให้ประชาชนนั้นส่งเป็นข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะเพื่อแก้ปัญหาการแจ้งเหตุโดยไม่มีมูลค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ตำรวจกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งกำลังทดลองรับข้อความแจ้งเหตุด่วนที่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือจากประชาชนที่พบเห็นเหตุ ซึ่งจากนั้นเจ้าหน้าที่จะประสานงานกับตำรวจในพื้นที่หรือที่เกี่ยวข้องกับเหตุนั้นเพื่อรับไปดำเนินการ
นี่ครับเลขนี้ครับ
วิธีการส่งข้อความนะครับก็สำหรับไทยที่พบเจอเหตุซึ่งหน้าบริเวณต่างๆนะครับก็สามารถพิมพ์ข้อความได้แล้วก็ส่งมาที่เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหลังจากนั้นทางระบบก็จะนำข้อมูลเหล่านี้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดที่บริเวณเกิดเหตุนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ไม่อาจให้ความช่วยเหลือทุกสายที่โทรเข้ามาได้อย่างทันท่วงที
โดยทุกครั้งที่มีการรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อดูว่าเกิดเหตุขึ้นจริงตามที่ได้รับแจ้งหรือไม่
จากปัญหาคู่สายเต็ม ประชาชนโทรสอบถามเรื่องมือถือ หรือแม้กระทั่งสายป่วนแจ้งเหตุเท็จ
ก็จะประสานไปทางทางไลน์นะครับทางไลน์ของนครบาลนะครับเราก็แจ้งนครบาลให้ทราบและทางนครบาลน่ะก็จะประสานทางฝ่ายหนึ่งเก้าหนึ่งให้จัดให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะครับทางหนึ่งเก้าหนึ่งจะประสานทางท้องที่ให้ไปดูว่าถึงนั้นปุ๊บมีเหตุจริงหรือไม่ถ้าถึงที่เจ้าที่ปั๊บเนี่ยเจ้าทางเจ้าที่ตำรวจก็จะถ่าย ถ่ายที่เกิดเหตุปุ๊บแล้วก็ส่งมาทางไลน์ว่าที่เกิดเหตุนั้นมีการวิ่งราวทรัพย์จริงหรือไม่นะครับนั่นคือจบในทางท้องที่ตำรวจ ทางเราก็จะประสานต่อโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส กลับว่าทางทางเราได้ประสานฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต
ยังคงได้รับความร่วมมือในการแจ้งเบาะแสจากประชาชนแต่บางครั้งพบว่าโทรศัพท์มีคู่สายไม่เพียงพอต่อความต้องการอีกทั้งยังมีการแจ้งเหตุเท็จถึงร้อยละสี่สิบต่อวัน
เป็นอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่เคียงข้างตลอดเวลา ประสานความร่วมมือสร้างช่องทางใหม่ ในการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเอสเอ็มเอสหนึ่งเก้าหนึ่ง
ทำให้การเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุหรือเหตุด่วนเกิดความล่าช้า
ต่อยอดการทำงานของสายแจ้งเหตุด่วนเหตุแล้วที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะต้องเพิ่มช่องทางในการดูแลคนไทย
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เพิ่มช่องทางการแจ้งเหตุ
ไลฟ์หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่เดิมมีเพียงบริการทางโทรศัพท์
คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยการส่งเอสเอ็ม
เอสเอ็ม เอสหนึ่งเก้าหนึ่งบริการใหม่
เอสแจ้งเหตุ เพียงแค่พิมพ์ข้อความในสถานที่เกิดเหตุให้มีความชัดเจนกับเหตุที่เกิดขึ้นและส่งไปยังเลขหมายหนึ่งเก้าหนึ่งโดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายสำหรับทุกระบบเครือข่ายซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันถึงความปลอดภัยให้กับพลเมืองดีที่เป็นผู้แจ้งเหตุรวมทั้งจะมีการบันทึกข้อความไว้เป็นหลักฐานหากมีการแจ้งเหตุเท็จอีกด้วย Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน